สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก ประจำครึ่งเดือนแรกนะคะ ของเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ชาวธาตุน้ำนะคะ ได้แก่ชาวกรกฎค่ะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนถึง ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมนะคะชาวมีนนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ ถึง ยี่สิบเอ็ด มีนาคมนะคะ และชาวพิจิกค่ะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม ถึง ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนนั่นเองนะคะ ก็ channel นี้จะใช้หลักการแบ่งวันที่ตามหลักโหราศาสตร์ตะวันตกเนาะ วันที่ก็จะไม่เหมือนของไทยนะคะ การอ่านดวงความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกใน อี พี นี้จะเป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวมนะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างค่ะ อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้นะคะ บางเคสสามารถสลับกันได้นะ เป็น vice versa ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นไม่แนะนำให้เพื่อนๆดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์ ดูเพื่อเป็น guideline นะคะ หรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่ที่ไม่กำลังจะเปิดแล้วก็อ่านให้ฟังนี้นะคะ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นในความสัมพันธ์ค่ะ จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวนะคะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกทุกคนเลยเนาะ แล้วก็ยินดีต้อนรับชาวสองด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า ในอดีตที่ผ่านมาชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก คุณเจออะไรมาบ้างในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะคะ ก็คลิปนี้นะคะ ในเดือนตุลาคมนี้เนาะก็เปิดหน้าครั้งแรกนะคะ ก็จะมีเขินๆบ้างถ้าหากว่าสะดุดอะไรตรงไหนนะคะ ก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าในอดีตที่ผ่านมาชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก คุณเจออะไรมาบ้างในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะคะ ไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่ห้าดาบค่ะ หนึ่งเหรียญ อัศวินถือไม้เท้า และเป็นไพ่สองถ้วยค่ะ ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ ในอดีตที่ผ่านมา คุณอาจจะความจริงขึ้นมาทุกธาตุนะ ดินน้ำลมไฟนะคะ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่เท่านั้น ไม่รู้สึกว่าในอดีตที่ผ่านมาชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก น่าจะ move on จากใครสักคนหนึ่งได้แล้วนะคะ หลังจากที่ตัวคุณน่ะนะคะ ออกมาจากความสัมพันธ์ที่แบบยอมแพ้ในความสัมพันธ์แล้วนะคะ แล้วทีนี้ มีโอกาสดีๆ โอกาสใหม่ๆเข้ามา คนคนนี้นะคะ อาจจะเป็นชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกธาตุเดียวกันกับคุณนะคะ มีโอกาสใหม่ๆเข้ามา แล้วคุณก็ได้พบได้เจอกับใครสักคนหนึ่ง คนนี้อาจจะเป็น อาจจะได้เจอกับคน เขาเรียกว่าอาจได้เจอ อาจจะได้เจอจากการเดินทางนะคะ ตรงนี้อัศวินถือไม้เท้าเนาะ อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษานะคะ แล้วก็คนคนนี้นะคะ ที่คุณได้เจอนะคะ รู้สึกว่า ถูกใจ ถูกชะตา แล้วก็รู้สึกว่าโอเคมันมันเบื้องต้นที่คุยกันมันเข้ามันมันดูที่จะเข้ากันได้ ดูว่าคุยกันแล้วรู้สึกสบายใจ คุยกันแล้วรู้สึกโอเค รู้สึก happy รู้สึก fulfill นะคะ ประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็คือในอดีตที่ผ่านมาของชาวธาตุน้ำกรกฎมีนแล้วก็พิจิกนะคะ ถ้าหากว่าเสียงเบาไม่รบกวนให้เร่ง volume เสียงให้ดังขึ้นนะคะ หรืออาจจะใช้หูฟังช่วยเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าแนวโน้มความรักความสัมพันธ์นะคะ ของชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก ในช่วงวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า นะคะ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะเป็นอย่างไรนะคะ ไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่ คิงถือไม้เท้านะคะ The Magician ค่ะ คิงถือถ้วย และเป็นไพ่ Hierophant พระไพ่พระขึ้นมานะคะ ซึ่งดีมากๆเลยนะคะ หน้าไพ่ดีนะคะ ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก คุณอาจจะคุยกับชาว ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ ชาววันพุธค่ะ อาจจะเป็นชาวธาตุน้ำกรกฎมีน ธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก ธาตุเดียวกันกับคุณ แล้วก็โดดเด่นมากๆในชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภ คนคนนั้นอาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษาไพ่สี่ใบเป็นไพ่ต่างชาติหมดเลยนะคะอ่าที่บอกว่าในอดีตที่ผ่านมาอาจจะได้เจอจากการเดินทาง อาจจะได้เจอจากการสื่อสารนะคะ ติดต่อสื่อสารดีลงานนู่นนี่นั่นร่วมกันนะคะ ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีที่คุณได้ได้พบได้เจอได้พูดคุย ได้ทำความรู้จักกับใครสักคนหนึ่งซึ่งดีมากๆนะคะ แล้วก็ในช่วง ครึ่งเดือนแรกนะคะ หนึ่งถึงสิบห้า ตุลาคมนี้นะคะ ความสัมพันธ์ค่อยๆเริ่มต้น ค่อยๆพัฒนานะคะ พัฒนาอย่างช้าๆด้วย แต่ว่าตัวคุณแอบมีความกังวลนะคะ ไพ่คิงถือถ้วยเข้ามาแบบนี้นะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่ดูใจดี ดู friendly นะคะ ดูไม่ปฏิเสธใคร ซึ่งตัวคุณแอบมีความกังวลอยู่บ้างนะคะ ถึงแม้ว่าจะคุยกันมาสักพักแล้ว แต่ก็ด้วยความใจดีของเขา มันคือเสน่ห์ที่ดึงดูดคุณแล้วก็ดึงดูดคนรอบข้างด้วยนะคะ ประมาณนี้เนาะ แต่ว่าไพ่พระขึ้นมาเป็น เป็น เป็นใบสรุปนะคะ อ่าความสัมพันธ์ยังไม่ได้พัฒนาไปจนถึง เป็นแฟนกัน แต่ว่าด้วยความที่มันมีไพ่ของการเริ่มต้นเข้ามาแล้วอะค่ะนะคะ แล้วมีไพ่อ่าคิงถือไม้เท้าด้วย ตัวคุณก็แอบมีความหวังนะคะว่า เอ้ย คนคนนี้มันจะเป็นคนสุดท้ายแล้วหรือเปล่า มันจะเป็นคนที่เรา เอ่อ ฝันถึง จะเป็นคนที่เราต้องการจริงๆไหม อะไรประมาณนี้ คุณแอบมีความหวังนะ แต่ก็แต่ก็ยัง ยังนิ่งๆอยู่นะคะ ยังไม่ ไม่ได้พัฒนาไปจนถึงขั้นแบบว่า เอ่อ คบกันเป็นแฟนอะไรอย่างเงี้ย ยังนะคะ อืม นะคะ แต่ว่าความสัมพันธ์มันมันดีขึ้นตามลำดับที่มันควรจะเป็นเท่านั้นเองนะ ก็ถือว่าดีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า เอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ จะเป็นอย่างไร ไม่ขออนุญาตบอกก่อนนะคะว่าเอาคำมันคืออนาคต อนาคตอาจจะเกิดขึ้นหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้นะคะ ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชมนะคะ เอาคำใบแรกได้เป็นไพ่ Empress ดีมากนะคะ อ่ะสอง ไม้เท้านะคะ หกเหรียญค่ะ และเป็นไพ่ ไพ่ Temperance นะคะ ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกคุณอาจจะคุยกับชาววันศุกร์ค่ะ อาจจะเป็นชาวธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนู โดดเด่นมากๆในชาวราศีธนูลัคนาธนู อาจจะเป็นชาวธาตุดินค่ะ พฤษภกันมังกร ชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษาเนาะ คุยกับใครก็ได้นะคะ ไม่อ่านตามหน้าไพ่ เอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ไม่รู้สึกว่ามันดี แต่ว่ามันอาจจะต้องใช้เวลานะคะ เพราะว่ามีไพ่สองไม้เท้าเข้ามาแบบนี้ ยังไงก็ตามคุณทั้งคู่ก็เลือกกันแล้วแหละนะคะ เลือกกันแล้วแต่ว่า อาจจะต้องใช้เวลาค่ะ ในการที่จะปรับตัวในการที่จะปรับจูน ให้โอกาสที่จะศึกษาซึ่งกันและกันนะคะ ซึ่งมันมีหน้าไพ่ของไพ่ Temperance กันแบบนี้นะคะ ซึ่งเป็นไพ่ใบสรุปความสัมพันธ์ยังยังไปไปกลับกลับไปไปกลับกลับในหน้าที่นี้หมายถึงว่าอาจจะบางคนอาจจะอยู่คนละประเทศ อยู่คนละอำเภอ อยู่คนละจังหวัดอะไรประมาณนี้ มันไม่สามารถที่จะแบบเจอกันได้ทุกวัน มันเลยทำให้ความเขาเรียกว่ามันเลยทำให้การทำความรู้จักการสนิทสนมอะไรกันก็ตามมันจะช้านิดนึง เพราะมันเป็นไพ่เหรียญขึ้นมาด้วยแบบนี้นะคะ แต่ยังไงก็ตามมีไพ่ Empress ขึ้นมาก็แสดงว่า คุณและเขาอ่ะก็ยืนหนึ่งในใจของกันและกันไปแล้วนะคะ ดีมากๆเลยนะ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่ะ จะดีมากที่สุดนะคะ ในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าไพ่ทาโร่จะแนะนำอะไรในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ ให้กับชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ ขอไพ่ให้คำแนะนำด้วยค่ะ คำแนะนำใบแรกได้เป็นไพ่เดวิล ควีนถือดาบค่ะ แปดไม้เท้า นึกนาน <laughs> และเป็นไพ่อัศวินถือถ้วยนะคะ ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกไพ่ทาโร่แนะนำว่า คุณอย่ารีบร้อนในการตัดสินใจนะคะ อย่ารีบร้อนในการตัดสินใจ มีไพ่เดวิลขึ้นมาแบบนี้ ความสัมพันธ์ที่รีบร้อนนะคะ ความสัมพันธ์ที่เร่งรีบมากเกินไป นะคะ อาจจะทำให้มันมันดำเนินไปได้ไม่ดีนัก ดังนั้นนะคะ จงศึกษา นะคะ ซึ่งกันและกันให้มากนะคะ แล้วก็มี passion ที่ดีต่อกัน มีพลังบวกให้กันนะคะ แล้วก็ มันอาจจะต้องใช้เวลาค่ะ แต่ว่าไม่รู้สึกว่าถ้าหากว่าความรักมันมันมีการ ใช้เวลาร่วมกัน ใช้เวลาในการศึกษานะคะ มันก็จะทำให้ความสัมพันธ์เนี่ย ไปในทิศทางที่มันบวกมากขึ้นนะคะ ตรงนี้นะก็จะประมาณนี้นะคะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กด subscribe คอมเมนต์ดีๆเป็นกำลังใจให้กับไมค์มาตลอดค่ะ สำหรับการดูดวงส่วนตัวนะคะ สามารถแอดไลน์ ไอ ดี เข้ามาสอบถามรายละเอียด หรือสามารถดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ไมค์พิมพ์ไว้ให้หมดแล้ว อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ไมค์อัปเดตขึ้นมาค่ะสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปถัดไป ดูแลรักษาสุขภาพกายแล้วก็หัวใจของคุณให้แข็งแรงด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ สวัสดีค่ะ